สวัสดีครับ วันนี้พามาชิมผัดไทยปากบางที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ นี่น่ากินมากๆ เป็นผัดไทยโบราณ ใส่มะม่วงดิบ แล้วก็ผัดไทยที่ใส่ถั่วลิสงป่น เส้นนี้ก็คือถูกคลุกมากับ ตัวไข่นะครับ นี่น่าทานมากๆ คุณอภัยลองคนนี่
เนี่ยคน
<laughs> เขาจะให้ตัวถั่วงอกมาด้วยนี่ คลิปนี้นอกเรื่องจากการรีวิวและงาน DIY เนี่ยนะครับ ขอรีวิวของกินนิดนึง ถ้าท่านใด สนใจก็ผ่านสิงห์บุรีเนาะอำเภอปากบาง อยู่ติดถนนสายเอเชียขี่เข้ามาหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่า จะขี่เข้าไปทางตัวเมืองสิงห์บุรีก็จะอยู่ทางซ้าย แต่ถ้าเกิดขี่เข้ากรุงเทพก็ต้องยูเทิร์นกลับมานะครับ